ปริญญาเอกที่วัดลิงจักร
โอ๊ยเขามีแต่วัดลิงอยู่
แม่
แค่กลับเหรอ
มาลินรักแล้วมาวัดเดิมจังเลยเนี่ย
ฝาก
นี่นี่หนูไม่อยากจะคุยเท่าไหร่
ขอบคุณคุณพีทครับทุกคนฝากให้กำลังใจผมได้นะครับ
โอ้
ทำไมเหรอ
ขอเปิดระบบจริงตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปติดพรุ่งนี้นะครับผมนี่ครับ
ไม่ไงนี่ สมอลายทำอะไรนะ
ไม่ต้องไปคุย
อันนั้นมันอดีตเอาปัจจุบัน
ใช่เหรอ อ๋อ
อันชื่ออะไรไปตอนนั้นเนี่ย
ดิสพงษ์
จิตสพงศ์
สวัสดีน้องกันครับ
โอ้
ฝากสิ่งให้กันด้วยนะครับยังไม่ได้เปิดเลยของของของพรุ่งนี้เนี่ย
ยมาโน่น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  พูดได้ทำไมไม่ต้องมีมายูแล้ว
ก็คือเดี๋ยวที่ได้ได้วันนี้จะไปเปิดพรุ่งนี้นะครับ
เอาก็เรียนเมืองนอกก็ต้องพูดภาษาอังกฤษสิ
โอ้
แหมนี่กับพี่กับน้องไม่ต้องติดแกรมขนาดนั้นก็ได้สมบูรณ์
อาชื่อทรงพล
ทรงพล
ใช่
โอ้ยยินไปคุยแบบ
เดี๋ยวสิก็กำลังจะบอกไง
เออเอาว่า
ทรงพรครับ
ทรงพลทรงพลตอนนี้ลูกไม่มีอะไรมาบอก
มีอะไรมาบอกนั่นแหละ
พ่อเขาส่งอ่า messenger มา
สวัสดีครับ
แชทเหรอ
สวัสดีทุกคนครับผม
เออส่งแค่นั้นนะ
ว่ายังไง
เออให้กลับบ้านด่วนพ่อโล
จริงเหรอเนี่ย
จริง
เฮ้ย
อาจจะจริงก็ได้นะ
หัวหน้าหล่อเกินขอหล่อกระชากใจหน่อยนะ
ตอนนี้พ่อส่งแชทมาแต่แกควรส่งแกแล้วตอนนี้
ขอหล่อกระชากติ้งหน่อย
ๆโอ้ย
ผ่านไปหลายเดือนแล้ว
จริงเหรอครับเนี่ย
แกต้อง
ฝากติ๊งๆด้วยนะครับทุกคน
ดีใจด้วยนะทรงพร
ดีใจครับที่ได้กลับไทย
ขอบคุณครับ
แสดง
แล้ว
ตอนนี้ติ้งมาสามใบแดงแล้วครับผม
ความดีใจออกมาหน่อยสิ
ชโย
ขอสัก
โอ้โห
งานใหญ่ๆอย่างนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ขอสัก
ทรงพร เวลาที่เราจะดีใจดีใจให้มันสุดๆไปเลยชัยโยชัยโย
สองร้อยใบแดงก็พอเนาะสวัสดีพี่ชาเอะชาเอะนะครับ
อย่างนี้เลย
ขอบคุณพี่ลำไยครับ
ชโย
กูถามจริงมึงมีแรงมึงไหมเนี่ย
อยากรู้เหลือเกินว่าถ้าพ่อเจอเราสามคนพ่อจะปวดหัวมากแค่ไหนกันนะ
แต่ว่าผมไม่อยากกลับเลยอ่ะพี่
เอาสินะ
ทำไมล่ะ
ผมผมยังยัง
มาครับน้องขวัญมาครับเมื่อกี้เพิ่งออกไปเล่นไปแล้วก็
ดีใจอยู่ที่เนี่ยโอ้ย
หลายปีแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวกำลัง
เอาอย่างนี้รูปร่างหน้าตาอย่างเจ้าเนี่ยนะ
ดำเนินเรื่องต่อไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเวลามีน้อย
กลับไปหาที่เมืองไทยง่ายกว่าเดี๋ยวเชื่อพี่เถอะ
ใช่น้องกันต้องเจอสักคืนแล้ว
จริง
ตอนนี้มันเผาอะไรด้านดำ
เจอที่สะพานดำครับเจอกันครับ
นี่เวียนที่ทำ
ไปด้วยกันจะไม่ต้องตัว
หรือว่ากรรมแม่ กรรมหรือแบบยอ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ไม่รู้ดูหน้าขัน คนที่รักกันมา ต้องมาจากกัน โอ้จอมขวัญใหญ่ดีตัวพี่ เลย
เอ๊
เดินลดลับว่าตัดป่า
เดี๋ยวเราทำไม่ให้แต่งหน้าให้อะ
หรือผม พัดผิวถม อยู่แถวริมทางที่เดินเลาะลัดเอ่ยว่าตัดทางเลี้ยวทางมันพ้น
เออหน้าเวทีไม่มีครับเป็นกลุ่มปิดครับ
ที่มันความงงงเงยเงยหาเดินตามทางสิ่งที่เราวาง
เป็นสิ่งทางปากของน้องไทยครับ
ต้องมีสักวัน เราเกิดมาจนไม่มีคนสนใจ จะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉันจีบสาวคราใดเขาก็ไม่สงสารเพราะว่า
กินแล้วครับกินไปหลายแก้วมากๆเลย
ออกเนื้อ มันเป็นคน
โซ
จร คนบ้าน
เฮ้เฮ้เฮ้ ดีครับ
รวยของพี่ไม่คิดไปมีรักใหม่
คิว
ขายมอเตอร์ไซค์ไม่เมดอินเจแปนลิเกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ช้างอุกอาจแต่ก็เมดอินไทยแลนด์ต้องใช้หัวใจเพราะเราก็ใจมัน อยากหาเป็นการตอบแทนแฟนตัวแทน
ขอบคุณครับ
ใจ
สวย จับตาเธอจังเลยนะ
ถ้าคนนอนหวานเยิ้มตาหวานช่ำเลยไหม
เธอเป็นเมียใคร โอ้แม่ น้อยแม่จอมดวงใจ เธอเป็นเมียใครทำไมสวยจัง
เอ้า
แม่
เจ้าฮิกฮิก
ทำเป็ดปาก นางฟ้า
วันนี้ได้กลางวันแล้วครับใช่ครับเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
สวยแท้จริงนะแม่ ยงพายแฟนใจแล้วทำไมสวยจัง
ไม่เก่งเหมือนกับ
เอ้ยทุกคนฝากผมติ๊งด้วยนะครับตอนนี้ติ๊งเพิ่งได้แค่สามใบแดงเองนะทุกคนติ๊งงานพรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
แอบหลงรักสาวแต่บอกเขา ไม่ได้ จะทำอย่างไรเพราะผมจีบสาวไม่เป็น
อ้าว
จีบสาว
ไอจีพี่เป็นส่วนตัวครับ
เรียนฟังเสีย ไปหยอกเล่น
ขอบคุณครับสี่ใบแดงแล้วครับ <coughs> ใครแต่งหน้าให้พี่อย่าเปรี้ยว
จากใจ เขาลือกันแล้วนี่เขาลือกันต้องว่าลูกหนู ต้องต้องมีเมียใช่ไหม โอ้โห เมียมีเมียมาโอ้แม่จอมดวงใจอย่า ไปเชื่อใครเพราะเมียหนูยังไม่มี
โอ้โห
มีเมียพี่ต้องมา ที่เมียไม่มาก็รู้ว่าเมียไม่
อ๋อ
มี เมียผมต้องมา
สี่ใบแดงแล้วนะทุกคน
เมียไม่มา
เปิดติ๊งไปสี่ได้มาสี่ร้อยแล้ว
เฮ้ย ดูนี่เนี่ยอยู่
ไปเดี๋ยวพาไปหาเมียแถวเซ็นทรัลเวิลด์
เป็นท่านยังเดินหลงเลย
สามหนุ่มกลับไปยังบ้านท่านผู้ชมครับย้อนกล่าวถึงบ้านของ กาหลง เสียงปรบมือให้กับน้องญี่ปุ่นครับลูกศรพรฤาษี ดาวพี่ใครผมดับเลย พี่ใครผมดับ หน้าหวานหาบ่อยแต่ผมเพิ่งผมนอนไปแล้วนะ
สมมาเป็นทัพทิมลูกสาวของกาหลงท่านผู้ชมครับ เราสมมุติเหตุการณ์ว่านับตั้งแต่วันที่กาหลงเก็บเจ้าบุญน้อยได้จนถึงวันนี้ระยะเวลาผ่านไปสิบกว่าปีแล้วนะครับ
สู้ๆครับผม สู้อยู่แล้วถ้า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 ติ๊งมารัวๆสู้อยู่แล้ว ฝากสิ่งนี้นะทุกคน ยังได้น้อยอยู่เลยอ่ะ สวัสดีครับพี่ฟ้าหลังฝนสวัสดีครับ นอนไปบ้างแล้วครับ นอนไปสักชั่วโมง ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณระบบติงครับผม อีกหนึ่งพันบาทขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่นุ้ย จ๋า ใช่แล้วก็หนูนั่งอยู่ให้ผมกลับมาถึง ใช่ใช่ สวัสดีครับ ตอนนี้ได้สิบสี่ใบแดงแล้วทุกคน มาตอนนี้เรื่อยๆเลยทุกคน ฝากระบบติงเลยครับ สิบสี่ใบแดงแล้วทุกคน ยาวๆไปเลย ไม่เหนื่อยครับผม เพื่อนนุ่นทำเนี่ย ผมไม่มีปัญหาเลยทำได้หมด ขอให้บอก สวัสดีครับพี่น้อย สวัสดีครับ ฝากระบบติงด้วยนะครับ
ทุกวันนี้ทับทิมอยู่กับแม่กาหลงแล้วก็พี่น้อยค่ะ แต่วันนี้พี่น้อยออกไปหางานทำ
สิบห้าใบแดงแล้วขอบคุณครับ
ทับทิมจ้างตั้งใจไว้แล้วว่ารีบไปหาแม่ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าแม่เนี่ยมีอะไรให้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวรีบไปหาแม่เลยจะดีกว่า
ทัพทิมมุ่งตรงไปหาแม่กาหลง หวังว่าจะช่วยอะไรแม่ได้สักอย่างในระหว่างที่เจ้าบุญน้อยไม่อยู่บ้านย้อนกล่าวถึงกาหลงท่านผู้ชมครับจากวันนั้นถึงวันนี้เธออายุ เกือบจะห้าสิบแล้วครับผม แต่ยังสวยอยู่เลย
ชีวิต
ไม่ต้องห่วงครับผมยิ่งภาคผมยิ่งชมคุณไปเรื่อยๆ
แม้เต่งตึงได้ฉากเดียวจริงๆ อุตส่าห์ออกมาเชฟบะขนาดนั้นแป๊บเดียวแก่แล้วแม่เอ้ย เป็นธรรมดาของชีวิต ตอนนี้ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้วเป็นห่วงแต่ลูกสาวแม่ทับทิม
ครับผม
และเป็นอะไรกันที่
ไม่ว่าจะไปเจอคนที่ไหนเข้า
กำนันสดมาถึงท่านผู้ชมครับ
แม่เอ้ยเมื่อคืนเนี่ย
หายกูเดินมาเสียงหมาเห่าสังคมจะขาดเลย
ดีแล้วหมาเห่าหมาไม่เห่าจะต้องคิดนาน
ของขวัญครับ ของพี่กาหลง
โอ้โหเบาๆไว้กันนั้นขี้หูจะระบำหมดแล้ว
ได้ยินไหมว่ามาริกาหล ใช่ครับไปบอกมันกูมา
เมื่อคืนนี้นะ
สิบ สิบ ห้าใบแดงแล้ว
ฝันว่าตัวเงินตัวทองขึ้นบ้าน
เออ
ธรรมดาแหละแม่มันต้องขึ้นบ้านหลังนี้เนี่ยตัวตัวทองอ่ะพวกมันมาหาตัวเมีย
ใช่ไม่ค่อยสบายไอแต่ว่าก็ เราก็ต้องทำหน้าที่
ตาย
ตายตายเหี้ยอะไรมาหานกเพนกวิน
เต็มที่อ่ะเพราะว่า เอาจริงเขาไว้ใจเราเราต้องทำทุกอย่างให้ออกมาให้ดีที่สุด
มึงกล้าลงเอารักมึงให้กูเข้ามามึงเข้ามา
เพราะว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบล้มหมอนนอนเสื่อแบบว่านอนไม่แบบไม่ใช่ถึงขั้นแบบลุกไม่ไหวอะไรเรายังทำงานได้
ไอ้กำนันกำนันกำนันด้วย
ประตูบ้านอยู่นี่มึงเข้ามากู
อยู่ ก็แค่ไอ
พอไปเข้าใหม่
โอ้โหไม่เปลี่ยนเล่นใหม่เล่นใหม่เนี่ยออกแขกใหม่เลย
โอ้ ลูกนี่ซ้ำซ้อน
แม่กาหลง แม่กาหลงถือสาเลยกำลังเป็นเบาหวาน
อัง นุ่น
ว่าไงว่าอยู่มา
มีอะไรเปล่าจ๊ะ
กำนันเขามาหาแม่กาหลงก็จะ
กำนันมาหา
เงินทั้งหลอดทุกต้นเลยแม่กาหลงไม่ส่งเลยนะจ๊ะนี่มันเก็บเงินไม่ได้เบอร์ทองมันก็ขายไม่ได้
แล้วก็ป่วย
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
ใช่ไหมแต่ใดๆก็คือคนป่วยเพิ่งได้ตรงไปสิบห้าใบ
ฉันเห็นเห็นเฟซได้ก็ยังขายลืมลำอยู่นะจ๊ะ
โอ้ย เจ๊เก่าจริงนะไม่ใช่เจ๊ใหม่อีกแล้ว
กำนันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวฉันออกไปต้อนรับเองจ้ะ
จ้ะเชิญเชิญ
เออหลงไม่อยู่ไหมวะ
นะ
ไม่เห็นมีใครเลย
ตายแม่
เออ
บ้านเงียบเหงาเชียว
ดูสิดูสงสัยกำนันไม่เคยโดนตบ
นี่
เออ
โอ้ยออกมาแล้วครับคุณลุงนี่แม่กะโหลกครับกำนัน
กำนัน
อ้าวอีกาหลง
อ้าวที่ไหนอ่ะ
ขอไหว้จากกำนัน
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะมึงเนี่ย
สวัสดีครับคุณทิฟฟี่สวัสดีครับพี่นิสา
จัด จัด
แหม
สวัสดีครับ
แย้มให้ท่านกำนันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าท่านกำนันมีธุระอะไรมาหาฉันถึงบ้านเลยเหรอจ๊ะ
ว่ายังไง ถามได้เงินกูไว้มึงกู้ไปอ่ะหมายมึงจะใช้ต้นก็ไม่ให้ดอกก็ไม่ตัดจะไปออกมึงนี่
ไหวครับสบายมาก
กำนันโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไปกินว่านชักมดลูกมาไงวะเนี่ย
กำนันตอนนี้ข้าวของมันก็หายากเหลือเกินเอาอย่างนี้นะจ๊ะฉันขอผัดผ่อนไปก่อนถ้าเกิดฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะมาให้กำนันถึงบ้านเลยนะจ๊ะ
ระบบลุงฟ้า ระบบลุงฟ้าหายไปเยอะเลยทุกคนระบบลุงฟ้าคือเนี่ยตั้งแต่นั่งไลฟ์มาเนี่ยเพิ่งได้สิบห้าใบแดงเองทุกคน
มึงพูดได้ไม่มีเงิน
อ้าว
นะ กูเห็นคนข้างบ้านออกรถแต่กันลืมลืมลืม
อ้าว โอ้
กำนัน
แหมไม่มีเงินอีกสักบาท ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินหรอกกูเห็นในคลิปน่ะแหมเอาเงินไปพนมของรถทุกที โอ้ยสุดยอด
ข้างบ้านเขาออกรถแล้ว
กำนัน
แล้วรถน้ำมัน
รถกูออกไปที่คันแม่งรถมึงไม่ให้
กำนันต้องเข้าใจว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันจ้ะ
โอ้
ออกตัว
ไว้กำนันใส่สูทได้เมื่อไหร่ฉันจะไปคล้องให้ก็แล้วกัน
โอ้โห กาหลงสูตรใส่ไม่ได้แล้วรุ่นนี้ต้องใส่กระสอบ
ไม่เหนื่อยครับ
ไว้ไง
ฉันขอผัดผ่อนไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวรอให้เจ้าบุญน้อยมันหาเงินมาได้ก่อนแล้วฉันจะเอาไปให้นะกำนันนะ
ไม่ได้
เอาเถอะนะ
ไอ้เสื้อ
ครับผม
ไอ้เมื่ออีหลงไม่มีเงินให้กูจิกกะลาหัวไปที่บ้านให้มันเป็นคนใช้กระดองบ้านกูไป
กำนัน อย่าทำอย่างนั้นเลยจ้ะ
จะพาตัวกาหลงไปท่านผู้ชมครับทัพทิมเห็นเหตุการณ์จึงมาขวางทางเอาไว้
ทัพทิม กำนันเข้ามาทวงเงินแม่ แม่ไม่มีเงินให้เขาเขาจะเอาแม่ไปขัดดอกที่บ้านนะลูก
แม่สั่งแล้วก็ไปให้กูลบจากที่บ้านเลย
ใครวะ ลูกสาวฉันเองจ้ะกำนัน
ลูกสาว
ใช่จ้ะ
มึงขวางทำไม
ทัพทิมมันคงเป็นห่วงฉันกำนันเห็นแก่ฉันเถอะนะฉันแก่แล้วเอาฉันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกจ้ะ
สู้ครับ
ครับผมคนเอาอีกาลงไป
กำนัน
ได้ยินพูดครับไอ้เสือกรีบฉุดอีกาหลงไปเลยครับอ้าวเฮ้
ลูกฉันล่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ไปถึงบ้านแล้วกลับมาการหลงอยู่นี่ครับ
คุณเอากาหลงไปไหนเอาไป
ไปตามพี่น้อยไปตามพี่น้อยมาช่วยแม่กันลูก
อ้าวเฮ้
วันนี้ครับวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้วันนี้ วันนี้
อ้าวเฮ้
วนรอนู่นอีกทีอ๋อต้องไปนู่นแล้ว นู่นอยู่ไหนนู่นน่ะนู่นน่ะไปยัง
อ้าวเย่ บัดนี้กาหลงก็เป็นเป็นขี้ข้าขาดดอกให้กับกำนันสดท่านผู้ชมครับ
ไหวอยู่แล้ว
ณช่วงโอกาสนี้ท่านผู้ชมครับ นำพาท่านผู้มีเกียรติ พบกับลูกสาวของกำนันสด ที่ชื่อว่าคุณหนูสมศรีบทบาทการแสดงจากนางเอกขวัญใจมหาชน คนของคุณ นุ่นเนชนกเพชรวิเชียร
โอ้ตัวฉันนี้ ยังไม่มีใครมัน เป็นลูกสาว สวยงามวัน ไม่มีใคร หัวใจหวั่นไหว ชายเป็นห่วง
และศิลปินสมทบครับผมทั้งสามศิลปินป ปรบมือสักครั้งท่านผู้ชมครับ คนใช้ของคุณหนูสมศรีณที่บ้านของกำนันสด คุณหนูสมศรีไม่ว่าต้องการสิ่งใดกำนันสดย่อมหามาให้ครับ
โอ้
เสียงปรบมือดังๆนะผู้ชมครับผม โอ้โหชุดใหม่ด้วยวันนี้
วันนี้นุ่นใส่ชุดใหม่สวยมาก
เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวยสวยสวยสีน้ำเงินสวย
ขอ
นี่
เอ่ยสำเนา ลูกสาวกำนัน ของฉัน
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบจ้า ตอนนี้ยอดระบบติงนะครับมาสิบเจ็ดใบแดงเพิ่งได้พันเจ็ดนะทุกคนนะ ยังฝากระบบติงกันได้เรื่อยๆนะครับ
ลูกสาวกำนันท่านผู้ชมครับ
เอาไปให้นู่นเลย เอาเดี๋ยวให้นู่นเลย เดี๋ยวไปให้นู่นเลยเอาไปให้นะไป
เลย วันนี้สมศรีแต่งตัวสวยหรือเปล่า สวย
สวยมากเลยค่ะคุณหนูคะ
ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สมศรีนะเป็นลูกสาวของพ่อกำนันสด
ใช่ค่ะ
พ่อนะเป็นถึงกำนัน ไม่มีใครนะคะไม่รู้จักพ่อของสมศรีแล้วไม่ว่าสมศรีต้องการอะไรนะพี่พี่
ใช่แล้วค่ะคุณหนู ทำไมจ๊ะ
พ่อเนี่ยหาให้ทุกอย่างเลยไม่เคยแม้แต่จะขัดใจเลย
ขวัญนะขวัญขวัญอยู่ไหน ขวัญรอยัง
ว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่แมว
ทำไมคะคุณหนู
ตั้งแต่เช้าเนี่ยสมศรีเพิ่งจะเห็นหน้าพี่พี่ไปไหนมาแปะไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่า
แหม คุณหนูคะพี่แมวเนี่ยพาเด็กสองคนนี้ไปเที่ยวตลาดมาค่ะคุณหนู
ไปเที่ยวตลาด
ดีแล้วค่ะที่คุณหนูได้ไม่ไปด้วย
อ่ะทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ถ้าคุณหนูไปเนี่ยนะคะ
เขาจะมีกลุ่มปิดครับทุกคน
จะได้ยินพวกแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาซุบซิบนินทาเขาบอกว่าพ่อกำนันสดเนี่ยไปอยู่แม่กาหลงเอามาอยู่ภายในบ้านไม่ใช่มาขัดดอกนะคะคุณหนูจะเอามาเป็นแม่ใหม่คุณหนู
พี่พูดอย่างนี้
อ้าวจริงๆค่ะคุณหนู
เป็นความจริงหรือเปล่าพี่จะมาใส่ร้ายพ่อฉันไม่ได้นะ
ความจริง ไม่ได้ใส่ร้ายค่ะคุณหนูตอนนี้ป้ากาหลงมาอยู่ที่บ้านจะมาเป็นเมียจะมาเป็นแม่ใหม่ของคุณหนูจริงๆนะคะ
ฮะ
ถ้าหากว่าพูดแบบนี้ฉันไม่ต้องการที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านของฉันเพราะฉะนั้นพี่แมวพาฉันไปหาป้ากาหลงเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเป็นเรื่องจริงเห็นดีกันแน่
นี่แหละครับผมเขาเรียกว่าบางช่างยุ นางแมวครับผมยุคุณหนูสมศรีว่าป้ากาหลงจะมาเป็นเมียใหม่ของพ่อกำนันสด ย้อนกล่าวถึงณยังป้ากาหลงมาเป็นคนใช้ขัดดอกณยังบ้านแห่งนี้ท่านผู้ชมครับ อารมณ์โมโหของคุณหนูสมศรีพาเธอมาถึงนี่มุ่งตรงเข้าไปหาป้ากาหลงเลยครับ
ดูนะ เดี๋ยวคอยดูนะวันนี้ป้ากาหลงเห็นดีกับสมศรีแน่ๆเลยทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณหนู ป้ากาหลง อ๋อ คุณหนูอยู่ตรงนี้เองเหรอแล้วป้า ทำอะไรอยู่รู้ตัวหรือเปล่า รู้
นี่ครับ ไปทำไปแต่งตัวกันทุกคน พอเราพอจับจังหวะถูกไงคือหมายถึงว่าแบบ จังหวะนี้นะเขาน่าเขาน่าจะคุมกันอยู่แต่เราไม่ต้องไม่ต้องกำกับคราวนี้จะเป็นช่วงของที่ผมจะได้ไปแต่งตัว มา ไม่เหนื่อยครับได้ได้อยู่ ได้เลยแหละ <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไหวไหวไหว หนูเตรียมตัวเด้อ เขาจะเขาจะไล่ตีแล้ว ปิดทุนครับ ใช่ <coughs> นี่ก็ได้ หนาวดีจริงๆผมบอกแล้ว เขาบอกว่าลูกพ่อแกห้ามบนเหนื่อยอะ ถ้าได้ถ้าถ้าดีครับพี่แมวดีครับจ๋า
พี่แนทไม่ด้วย ไม่ด้วยไหม
ไม่เอามาจาก ถ้าได้ถ้าถ้าได้ติงน้อยบน
ทันเหรอ
นี่เพิ่งเจอเจอป้าหน้าหลง
พี่แนทพี่แนทจบวะเนี่ยพี่เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ห้าสิบนาทีอะ
อะไรอะ
จบทันไหม
ทันเหรอ
จบเหรอจบทัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ตัดเลยเหรอ
เนี่ยโอ้โหนี่โคตรเร็วเลยนะนี่ The Fast เลยนะเล่นช่วงแรกอะบุ้ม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 ไปเลย เร็ว fast มาก
พี่แนทใส่สีอะไรอะ
เอาสีขาว
เหรอเอาหน่อยเหรอไม่มีไหวเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยสนับอ่ะ
แล้วอันนี้คือ ให้หรือว่ายืม
สนับ สนับเท้า
ไอ้ให้ไงธุรกิจ
จริงเหรอ
เนี่ยวันที่มีน้ำ
เขาขายกัน
ขอบคุณขอบคุณครับอ่าระบบติงเริ่มมาแล้วสุขพลังได้ให้คนในเมืองจึงวลิเกราชบุรีได้เลยครับผม ผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ติงเพิ่งมาพันแปดเอง
ผมประเทศ เขาเอา
ติงมาพันแปดนะ ยังให้ได้เรื่อยนะครับผม
เออ ที่ร้านเนียว อยู่
อยู่ในรถ
ต้องวันหนึ่งต้องเถียงกันนะ